ราศีกรกฎ ราศีของความรักและความฉลาดที่มาจากหัวใจ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ราศีกรกฎ ตกอยู่ในธาตุน้ำ เป็นต้นธาตุ มีลักษณะเป็นปู อุปนิสัยโดยทั่วไปของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเป็นคนเรียบง่าย ไม่รีบร้อน ไม่กระตือรือร้นเท่าใดนัก จนบางครั้งก็ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนเย็นชา บางครั้งมองดูแล้วเหมือนเป็นคนสุขุมนุ่มลึก หรือรอบคอบ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย เขาชอบความสงบ รักที่จะมีชีวิตแบบสบายๆ พิถีพิถันแค่บางเรื่อง ไม่ชอบปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เท่าใดนัก มีความเป็นแม่สูง ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็ตาม ชาวราศีนี้ชอบปกป้องคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่อ่อนแอกว่า เปรียบเสมือนแม่ที่คอยปกป้องลูกน้อย นอกจากนี้เขายังมีความเห็นอกเห็นใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย เนื่องจากเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย แต่ก็เพราะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว ทำให้บางครั้งอารมณ์ของชาวราศีกรกฎมักปั่นป่วนง่าย มีความเศร้าและวิตกกังวลง่ายได้เช่นกัน เก็บความรู้สึกได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าทนแบบสุดๆไม่ได้ เขาก็จะระเบิดออกมาในทันที ชาวราศีกรกฎชอบสะสมเรื่องราวในอดีตเก่าๆ และสนใจเรื่องลี้ลับ พลังจิต ต้องการความเห็นอกเห็นใจจากผู้อื่น ประหยัดมัธยัสถ์อดออม แต่ไม่ขี้เหนียว ชอบการกินและการบันเทิง ผูกพันกับต้นไม้และใบหญ้า ชอบแจกจ่ายอาหารให้เพื่อนบ้าน ไม่ชอบถูกวิจารณ์ เป็นราศีที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งตัวดีที่สุด เพราะเวลาลักษณะเดินจะส่ายไปส่ายมาคล้ายปู ชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงาม ไม่เบียดเบียนใคร มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือคนรอบข้างอยู่เสมอ รักความก้าวหน้า สนใจสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง และประสบความสำเร็จ รักเพื่อนฝูง รักครอบครัว อยู่ติดกับบ้านไม่ค่อยไปไหนไกล ชอบเป็นห่วงบ้าน และมักจะขอตัวกลับบ้านก่อนใครๆเสมอ เป็นผู้มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำ มีความจำเป็นเลิศ และก็มีความขี้ลืมเป็นเลิศเช่นกัน อะไรที่ผิดพลาดล้มเหลว เจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ก็จะจำได้ดีมาก และพร้อมที่จะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ชาวราศีกรกฎเป็นคนขยันอดทน แต่ก็เป็นผู้ที่มีอารมณ์อ่อนไหวเกินไป หงุดหงิดง่าย เอาแน่นอนกับอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยจะได้ เจ็บปวดง่ายเจ้าอารมณ์ ขาดเหตุและผล และเข้มงวดกับคนใกล้ตัวมากเกินไป ผู้ชายชาวราศีกรกฎ อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายจัด บางทีก็บ้า บางทีก็โรแมนติกจนเลี่ยน ทำงานด้วยความสามารถ เป็นคนช่างสอดรู้สอดเห็น อยู่กับที่ไม่ค่อยติดเอาเสียเลย ด้วยแรงวาจา แต่เคร่งขรึมด้วยท่าที จึงเป็นคนที่มีพลังในตัวที่ค่อนข้างมาก หนุ่มราศีนี้แทบทุกคน ชอบรักแบบเร่ร่อน เลือกตามรายทาง งานและอนาคตของคุณควรกำหนดด้วยการวางแผนให้ชัดเจน หน้าตาของคนราศีนี้จะปานกลางแต่มีเสน่ห์ดึงดูด ผู้หญิงเห็นก็หลงรัก จนชายราศีอื่นต้องอิจฉาเช่นกัน ผู้หญิงราศีกรกฎ เป็นคนที่ระวังอารมณ์สติได้ดีมากที่สุด เพราะช่างจดช่างจำ เป็นคนละเอียดอ่อน ช่างวิตกและกังวลมากด้วย อารมณ์อ่อนพริ้ว และไหวกระชากแรงได้ตลอดเวลา ขี้น้อยใจ และเก็บฝังใจมากไปจะไม่ดี เพราะความมั่นใจจะหดตัวลง เป็นคนรักสวยรักงามรักสงบ อารมณ์รักจะอยู่ที่ตา หากปรารถนาตาจะเปล่งสว่างประกายชัดเจนมาทันที รักมักจะพบของแท้ยาก แต่วาสนาถ้าเกิดมีคู่แล้ว จงรักษาคู่ครองไว้ให้ดี ให้อภัยและมีความอดทนต่อความรัก จะทำให้อยู่ยืนนาน ธุรกิจการค้าจะรุ่งเรืองดี แต่ต้องฝึกฝนความมั่นใจให้มากกว่านี้ สาวใดอยากได้ดิบได้ดี ให้สะกดอารมณ์และความรุนแรงไว้บ้าง ทุกอย่างจะพาลงตัวได้ดี สรุปโดยรวมแล้วชาวราศีกรกฎ พื้นฐานแล้วมักจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้หึงหวง ชอบปกป้อง รักญาติพี่น้องของตัวเองมาก มักจะรับเอาความคิดเห็นของคนอื่นได้ง่าย หากเจอเรื่องกระทบใจหรือเรื่องที่ไม่ชอบใจ ก็มักจะหลีกหนีผู้คนไปอยู่ตามลำพัง เก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใคร เป็นคนช่างสังเกตและอ่อนไหวง่าย เป็นคนที่มีอารมณ์ละเอียดอ่อนสูง ค่อนข้างมีการระมัดระวังตัวเองอย่างมาก แต่จะเป็นคนที่เมื่อรักใครแล้วก็จะเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี มักชอบทำตัวให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็ง แต่ความจริงแล้วเป็นคนที่อ่อนไหวและเปราะบางมากเลยทีเดียว เป็นคนที่สามารถอดทนต่อความยากลำบาก จะมีน้ำใจกับคนใกล้ชิดของตนเอง มักจะมีความรู้การศึกษาดี ชีวิตไม่ค่อยลำบาก ไม่ค่อยมีศัตรู เป็นที่ชื่นชอบและชื่นชมของคนอื่นๆ ชอบช่วยเหลือเมื่อเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก รักขนบธรรมเนียมประเพณี อาชีพที่เหมาะสมสำหรับชาวราศีกรกฎคือ ทำงานด้านเกี่ยวกับ การศิลปะบันเทิง การปกครอง หรือการสอน ครูอาจารย์ วิทยากร หรือ organizer สถานที่ที่เหมาะสมของชาวราศีกรกฎ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมาก ถึงมากที่สุดในบรรดา 12 ราศี โดยชาวราศีกรกฎจะมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับน้ำหรืออยู่ในเรือนของตนเอง เพราะจะรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ และตกอยู่ในธาตุน้ำ คงหนีไม่พ้นสถานที่ที่เกี่ยวกับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือทะเล ชายหาด บ้านริมน้ำ ห้วยหนอง คลองบึง ได้ทั้งหมด สีมงคลคือ สีขาว เลขมงคลชาวราศีกรกฎ คือหมายเลข 2 เป็นเลขที่เหมาะ เป็นเลขแห่งความราบรื่น ช่วยเหลือเมตตา สำหรับเลขคู่มงคลคือ 2 4 4 2 เลขมงคลจะเสริมในเรื่องการขยับขยาย การเจริญเติบโตเจริญรุ่งเรือง และหมายเลข 2 6 6 2 เสริมในเรื่องความรัก การเปลี่ยนแปลง ความมั่นใจให้ชาวกรกฎได้เป็นอย่างดี ถ้ามีหมายเลขนี้อยู่ในบ้านเลขที่ หรือเลขทะเบียนรถ เลขบัตรประชาชน เลขโทรศัพท์ก็จะดียิ่งนัก